สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ มาปอกหน่อไม้ซอยกันอยู่เฮือนตาโดย
คลิปนะ
สำหรับไลฟ์สดนี่ เออ ตากล่อง
ได้แล้วนะ
ตากแดด
สวัสดี สวัสดีครับ
ยายโอมาปอกซอย อืม
แต่ด้วยบ่เคยซอยเนาะ
เอ่อ
เดี๋ยวโอ้พอแล้ว
YouTube นี่
พอแล้ว
บังคับให้ไลฟ์สดเป็นแนวตั้งแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ให้เป็นแนวนอนแล้ว เวลา stream เป็นวิดีโอนี่กะ
นี่ส่ำนี้ก็พอแล้ว
กะสิเป็นแนวตั้งไปเลย
เดี๋ยวผมสิตัดเองเดี๋ยวผมสิแต่งเอง
ศาสตร์บ่มันเป็นจั่งใด ทดทดลองทดสอบค่ะพี่น้อง อืม พูนพ่อใหญ่โดยเราอยู่พูน เรากำลัง
ทำอาหาร
กำลังทำอาหารกำลังล้างถ้วย อันถ้วยหน่วยเดียวกะใส่อยู่สามเวลา
โอ้ยล้างอยู่ ครึ่งชั่วโมงพุ่นเนาะตัวเดียว
แล้วป้อนข้าวลูกชายเราแล้วบางหนึ่งนี่
กับเขาวกับหยังไปเลย
นี่
ไปเอิ้นมันไปเบิ่งอีมิวก็ยังไปบ่ได้
แล้ว เราสิตำส้มบักหุ่ง ตะโดยเราสิตำส้มบักหุ่งอันนี้ซอยกันปอกหน่อไม้ที่หามาได้
พาบ่ฮึ บ่ต้องพาดอกเนาะ
เดี๋ยว ไล่สด ไล่สดคัดอ่าคัดคลิปก่อน อิหยังก่อเขาเอิ่นว่าขันจังหวะ <laughs> เขาเอิ่นว่าอี
ตอนนี้ปล่อยคลิปไปแล้วเดะนี่
ปล่อยคลิปปล่อยคลิปไปหามาแล้วไปซับมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องบัดทีนี้ก็ สิมาปอก <coughs> โอ้ยฮ้อนแดด เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน โอ้ย
อืม
เปลี่ยนมุมก่อน
บ่ทันได้เบิ่งคอมเมนต์อยู่เดะนี่
ชัดเจนบ่ บ่ชัดเด้คันบ่ได้มุมนั่นนานมันมืด อู้ยต้องไปเอากางห่ม
อืม
ได้ แม่น
เดี๋ยวมาเฮ้ย
เดี๋ยวมาข่อยกำลังอันนี้อยู่
อืมสัญญาณบ่มีอีกแล้ว
มีมีมี
บ่ได้
<coughs> บ่มีจังไดเลย
กั้งห่มมาสิตั้งใส่ห่ม
ยื่นถือว่า อยู่เฮือนตาโดยคือบ่มีสัญญา
นั่นเห็นบ่เชื่อบ่มันนี่
มาแล้วมา
เนี่ย
ไปเอากางห่มกับสมุดมาก่อน สวัสดีค่ะ บอกหน่อใหม่เดี๋ยวสิบอกให้ฟังน้ำมีแนวสิบอกให้ฟังค่ะพี่น้อง ทักทายเด้อเดี๋ยวนี้เขาให้ไลฟ์สดแบบแนวตั้งแล้ว YouTube อุ้ย มันตะโดดคือจังหัวเนาะแท้
อ่อนใจเฮือนมึงก็เปิดพัดลม
เนาะ หอนจนอันนี้เลย หอนจนนานเหลื่อม
เฮ้ยบ่ฮ้อนได้นี่
ต้องขอไปยื่นตากแดดลองหนึ่งบ่
เออ
อ่า หอนหอนหอน
ก็นั่นแดดโพดแล้วเด้
เป็นตาสะอ้อนเนาะเพิ่นว่า Oppo Oppo จ้ะ ใจอิ๋วมิวสิก เอฟ ซี ครับ ลวกหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งแซ่บคักแมนค่ะ เออนั่นน่ะ ตอนนี้คืมฟ้าคืมฝน อ่อน
สิตั้งไว้จั่งใดล่ะมัน
นั่นแหละก้างโค่นนั่นแหละ
โอ้ย
เออก้างโค่นก็อันนี้ มาสิเอาเอาสมุดมาให้ข่อยก่อนก่อนมาทั้งยายโอก็ได้ มาซอยกันบอกมาใหม่เงินตะโดด แล้วก็ สิอ่านรายชื่อคนที่ออกบุญมาแล้วเด้อค่ะเด้อ คนที่เพิ่นออกบุญมานำ ออกบุญเฮ็ดโรงทานสมทบช่วยทำโรงทานคุณพี่ละออศรีวงวันดี สองพัน บาทคุณป้าทองสุขบุญสิงห์สองร้อยบาทคุณป้ารัตนาพรทำแพร่ห้าร้อยบาทคุณจิรพัฒน์ดาวน้องตั๊กพันห้าร้อยบาทค่ะ แต่ว่าอาหารนั่นคือว่า บ่ท่านบ่ท่านบอกค่ะสิเซอร์ไพรส์อาหารสิเป็นอีหยังมื้อโรงทานนั่น สิเป็นของกิน ของกินอยู่แล้วแหละ สามารถเอาไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านได้จังซี่นะ นี่ไลฟ์สดเป็นแนวตั้ง ทาง YouTube คนแน่ก็สิแปลกๆเด้ อุ้ยหอนจนเหงื่อไหลไข่ย่อยเลย สาดบ่ค่ะพี่น้องสาดบ่ หอนแห้งหอนแห้งหอนแห้งตาโดยย่ำได้สิแล้วปอกบักหุ่ง
หวี
โอ้ย
กูแล้วง่ายดิ
เนี่ยว่าคันบ่ได้เฮ็ดให้กิน หอนแห้ง หอนจน
สามชั่วโมงจึงได้กินอะไร
<laughs> แม่นอยู่น้อยยายโอยายโอระวังมีดบาดมือเด้อ
เดี๋ยว
<laughs> ความจริงสิมีสมาสิมีสมาชิกอีกคนหนึ่งยายหมิวพอดียายหมิวนอกเขาโรงพยาบาล เบาหวาน มาหอดมาว่าเสาเจอมาหอดเฮือนล่ะเห็นรถ
เดี๋ยวที่
รถ รถกู้ชีพรถอันนี้นะในศูนย์อบต
หมอก็อยากให้พวก
ไพ่วีแวบวีแวบอยู่หน้าเฮือนเสาเจยเพราะว่าเฮือนยายหมิวอยู่หลังเฮือนเสาเจย มาว่านอกเบาหวานเขาหามใส่อีหยังเกาะเป้สนามบ่ โอ้ ผลไปตอนนี้ยายหมิวไปอยู่โรงพยาบาลสนม สวัสดีจ้าพี่เจ้ยบ่าววีดน้องโบนบ่ แม่นบ่ อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเลยนี่บ่แม่น
แม่นแหล้วเนาะพิมพิลาเนาะ
นะ
อุ๊ย
นี่ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่น
รูปโปรไฟล์ก็รู้จักแล้ว
แก้มปองๆนะ <laughs> ก็ ในเฟซก็ใน YouTube คนละชื่อเนาะอีเมล ทักทายทักทาย สิปอกหน่อไม้ จะอ่านไล่ซื้อ ก็สิลองไลฟ์สดเขา YouTube
อุ๊ย
เขาบังคับให้
แสดงว่า
แนวตั้ง
แสดงว่าหลอย หลอยเบิ่งโทรศัพท์เดะนี่
ไอ้เที่ยงแล้ว
น่ะ
เที่ยงสามสิบเจ็ดนาที
ติ
เออ
ว่าแม่นเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดงานไปหลอยเปิดโทรศัพท์ไป
อืมโอ้ยเบิ่งทีล่ะเหงื่อหย่อยโปกโปก
<laughs>
ยายโอเราบ่ฮ้อน ฝนตกบ่พี่ทางพูนตกมื้อเช้านี่ตกจากจากจากบ้านเทน้ำเททาเลย
เฮาเคยอยู่อยู่ แค่เฮาเฮาบ่ได้เปิดพัดลมใดแก่ๆ
นะ
มันบ่มียุง
ยายโอเป็นจั่งใดเป็นหน่อไม้เป็นตามุ่นบ่
<laughs> บอกได้อยู่
บอกได้อยู่แต่ปาดให้บ่ได้
อ่ะ อ่า
ปาดบ่เป็น เดี๋ยวแถว
สอบถามครับหมกแมงเงาใช้อีปูนาแทนได้บ่ มันสิหยะเด้ปูนานี่สิหยะกว่าแต่สิเอาแต่โต้งเอาเอาเอาแมงอันนั้นมันได้เอาออก เอาขามันออก แล้วก็ซับซับซับ
ได้
เนาะ
คาดว่าได้
ตะกี้เฮากับหมกใส่ร่วมกันอยู่เด้
ได้ได้ ได้ แต่ว่าต้องใส่ไข่นำครับ
คัน
เพราะว่าหยังติ เพื่อที่สิให้เพิ่นจับกันเป็นก้อน แล้วก็ย่างไฟอ่อนอ่อนครับ
ไฟอ่อน
ไฟแรงบ่ได้เดะ ไหม้ครับ
เพราะว่ากับปูกับกับแมงเง่านี่คล้ายๆกันคือว่าสุกไวสามารถสุกไว
แม่น เป็นแนวที่สุกไว แล้วก็อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดหมกใหญ่ครับ คันเฮ็ดหมกใหญ่นี่สุกข้างนอก ไหม้จากข้างนอก แต่ว่าใจกลางนี่สิบ่สุก
อืม หมกหมูก็แซ่บเด้อหมกหมู
แม่นต้องต้องเฮ็ดเป็นหมกน้อยน้อยแล้วก็แบนแบนไว้
สวัสดีจ้า มาดูตอนทำอีกแล้วจ้า สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นเห็นบ่ หลอยเบิ่งโทรศัพท์อีหลี
บอหนูแอบเบิ่งตลอดเลยบางทีก็มาให้ว่า
<laughs>
เอาที่สบายใจเลยเพิ่นว่า
<laughs> จัดไป
พี่ ตอนนี้ก็สิพักเที่ยงอยู่
พักเที่ยงนั่นแหล้ว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานหลายคน สวัสดีหกสิบเก้าท่านครับผม
อืม ทดสอบไลฟ์สดแนวตั้ง Facebook โอ้ย YouTube บังคับให้ไลฟ์สดแนวตั้งแล้วค่ะ บ่ให้ ไลฟ์สดเป็นแนวนอน พอ stream แล้วก็สิเป็นจั่งใดเป็นแนวตั้ง เป็นคล้ายๆ short reel จั่งซี้นะ อ่านให้ฟังแหน่มีคอมเมนต์บ่
บ่มีสุดที่น้องบนอยู่ตอนนี้
นะ กะ มาอ่าน คนร่วมทำบุญให้ฟังนำ
สวัสดีครับ สวัสดีเจ็ดสิบเอ็ดท่านครับผม
คือว่าอี
ดีได้ล่ะบัด
บ่มื้อนี้กับมื้ออื่น มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่แหละสาวเจ้ยอาจสิได้ไปกาฬสินธุ์ เด้งอันนี้ช่วงเฮ็ดบ่ทันออกพอดีแหละ
ไปธุระ
ไปธุระ ไปเยี่ยมหลวงตา
พอแล้วบ่บ่บ่ต้องปอกสุดเพราะว่าเราเราเอามีดตัดหมอนอ่อนๆเลยเออ
นี่จังสี่นี่นะ
บ่แม่นตัดลงไปอีก
นี่นะ
อีก
นี่นะ
แม่นประมาณนั้น
จะได้ดิจังสี่นะ
โอ้เฮ็ดเป็นบ่น้อโอ้ยแทนที่สิลาบลาบหม้องอ่อนๆทางข้างออกตั่วบ่แม่นตัดจั่งซั้น
บ่ตัวนี้นี่ความจริงตอนหน่อยๆนี่ข่อยสิข่อยสิตัดจังสี่แล้วก็ต้มแจ่วเลยแหม
แนะบ่บอกเลา
อืม
หน่อใดน้อยน้อยคัดออกติไอ้ที่ต้มทั้งเปลือกนั่น
นี่จังค่อยไปเอาอันนี้
ต้มทั้งเปลือก
นี่แม่นนอนหน่อยๆสิต้มทั้งเปลือก
บ่เออก็บ่ต้องปอก
เกลือกระเจียวกะปิ
นี่นะมื้อนี้ตะโดยขี้ขานหูแต่กิน
คุณอังชันแจ่มกระจ่างสวัสดีครับ
บ่เฮ็ดเฮ็ดกับเขาวอยู่มันเฮ็ดยากตัวกับเขาว
กินข้าวแล้วครับกินแล้วครับน้องบนกินแล้วกินแล้วมาฮอดก็กินเลยซัดเลยผมเดะ
กินแต่บาวีดผู้เดียว
แม่นผมซัดเลย
เบิ่งฮ้อนจนแบบว่าอันนี้เลย
กับ กับทอดลูกชิ้น <laughs> กินง่ายง่าย
ฮ้อนจนหน้าเหลื่อมเลยอ่ะ
โอ้ยหวนมาได้หรือ เย็ดจ่อยเย็ดจ่อย
ปละเงินตะโดยเลย
อุ้ยแต่ขนาดสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาแล้วยังอาบน้ำยากเลยแต่ด้วยนั่นค่าน้ำแทบสิบ่ได้เสียเนาะแต่ละเดือนเนาะค่าน้ำเดือนละยี่สิบสามสิบบาทบ่งบอกว่าจั่งใดซั้นเอา
แม่นอยู่เราคนบ่ขี้
เออ
ฮ้อน
บ่
ปานนั้นว่าอาบน้ำทุกมื้ออาบน้ำทุกมื้อทุกมื้อ
บ่มีคอมเมนต์หนึ่งอยู่แล้วเขาว่า
บ่ไกลกล่องเลย
นะ
ว่าถ้าโรยคือขาวขึ้นเขาว่า
อุ๊ยลืมอันนี้ไลฟ์สดโอ้สวัสดีครับพี่ฝนพาลุยมาแล้ว
อันบ่ขาวขึ้นจังใดก็น้อยอาบแป้งเห็นลูกอาบแป้งก็อาบแป้งน้ำลูก
บ่าวฝนสาวเดือนเป็นจั่งใดทางพู้นศรีณรงค์เป็นจั่งใด
ได้งานอีกบ่เฮ็ดปวก
ได้งัดบ่
เบิดไป
หมดยังหมดยังเห็ดปวกทางศรีณรงค์
กะพี่ไลฟ์สดเขาบังคับให้ไลฟ์สดแนวตั้งแหมใน YouTube พี่ก็เลยลองไลฟ์สดเบิ่งแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์สดอ่านรายชื่อผู้ที่เพิ่นบอกบุญน่ะนะออกบุญมานำน่ะนะนั่นแหละทดสอบเบิ่งคันจังไดบ่คือก็สิอันนี้แหละปิดการไลฟ์สดเพราะว่าตอนนี้เพิ่นพักเที่ยงพักกินข้าวงัดรัวๆเพิ่นว่าทางผุนแม่นเห็นอยู่เออสะอื้นสะอ่อน
นี่
คักเนาะ
ระวังปวดแอวเด้อพี่
คุณรัตนาพรธรรมแพทย์นี่เด้คุณพี่หน่อไม้น่ากินมากค่ะ
นี่มาแล้วครับ
คุณป้า
มาแล้วมาแล้ว
เออคุณป้ารัตนารัตนาพรธรรมแพทย์ ออกบุญสมทบมาห้าร้อยบาท อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ครับผม
อัน
เอาจั่งซี้ท่านแบบว่าท่านใดสนใจที่สิมาเฮ็ดโรงทานหรือท่านสนใจที่สิมาทำบุญก็มาได้ครับ
คนมาบ่ได้ก็โดยสมทบมาอย่างสี่นะแต่ว่าอาหารน่ะบ่ท่านบอก
แม่น
อาหารน่ะมีเสื้อไผ่ในห่อไปกินนั่นแหละได้กินน้ำทางน้ำนี่แหละ แต่สิบ่คือทุกปีทุกปีสิเป็นไอศครีม แต่ปีนี้สิบ่มีไอติม
คุณเอิญจ๋าสวัสดีจ้าน้องเจ้ยคนสวย
สวัสดีค่ะบ่สวยล่ะมาอยู่เฮือนตาโดยนี่เมื่อยเมื่อยอืม
นี่ต้องเป็นผู้สวยดอกงาม
พูดเลยเนาะเนี่ยเนาะ โอนมา ล่าสุด ล่าล่าสุดเพิ่นขอเลขที่บัญชีมาเนาะค่ะเนาะ นี่ จ้า
พากันเข้าบ้านยังนั่นพี่ฝนน่ะ ไปตกปลากดบ่พี่ ฮึ น้องบน
ว่า
ทำบุญนำสามร้อย
โอ้เฉพาะลอยมาอุ้ยน้อง
ขอบคุณมากๆครับผมอนุโมทนาสาธุบุญ
อนุโมทนาสาธุนำเด้อจ้าขอให้ร่ำรวยสุขผู้สุคน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสุคนคุณพี่ละออสีคุณป้าทองสุขคุณป้ารัตนาพร
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อ
คุณจิรพัฒน์ดาว ดาว น้องตั๊กเนาะ นี่
คุณรับขวัญสุนู อ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ สวัสดีจ้าสาวเจ้ยมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าบ่เข้าแล้วครับ ไปมาแล้ว ไปเอาไปเอาหน่อไม้
ไปมาแล้วลงคลิปแล้วเรียบร้อยแต่ว่ามาไลฟ์สดดักดักคลิปแป๊บหนึ่งเพื่อ
แม่นครับ อืมแม่น
สิมาอ่านรายชื่อ รายชื่อผู้เพิ่นร่วมทำบุญลงทานนำค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอิ้นจ๋า มื้อใดสิพากันไปเก็บเห็ดทางอุบลพะนะ อยากเห็นตัวจริง
<laughs>
<laughs> อุบลนี่ถ้าไปถ้าไปก็สิไปสุดแค่เขื่องในครับ
บาริน
วารินอาจสิบ่ได้ไปดอกเพราะว่าปีหน้าพู้นล่ะ
ที่นานที
ครับ เขื่องในยังว่ามีมีมีโอกาสได้ไปอีกอยู่เดะเขื่องใน
ก็กะบ่แน่เพราะว่าเขา กะบ่แน่เพราะว่าเขาปลาเขาบ่นี่เด้บางเทื่อ
แม่น ลางเทื่อผมก็ได้ยินข่าวว่าป่าวารินลางเทื่อเพิ่นก็ว่าปิด บางเทื่อก็ว่าเปิดจั่งซี้แหม
อืม มีปลามีปลาขายเนาะ
มากินต้มปลากดเด้อ อู๊ย
นะ
จง จงหัวไว้เด้อพี่
สุดยอดครับคนเดียวคนเดียวหน่อไม้ลวกของแซ่บ หน่อไม้ลวกหน่อไม้ฮวก
คุณสุตี สวัสดีจ้าน้องทักไปแล้วนะจ๊ะ
ค่ะพี่
เลา add LINE มาแล้วติ
แอดไลน์มาแล้ว
ติ
หายไปแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งเก้าสิบสามท่านครับผม อั่น เอ้อ ยาย อั่น เอาหน่อยาวยาวก็ได้ยาย ยายโอ เพราะว่าหน่อ หน่อน้อยน้อยสิ สิต้มทั้งเปลือกเลย ผมสิต้มทั้งเปลือก
นี่เบิ่งติล่ะ
เออ นั่นล่ะเอาหน่อยาวยาวจั่งซั้นแหละ
หน่อไม้ฮวกหน่อไม้แซ่บล่ะเปลือกนี่สิเอาไปใส่เหงาบักนาว ไปใส่เหงาบักนาวแล้วก็โห้ยเสื้อ แล้วก็สิโห้ยเสื้อเฮ็ดปวกเฮ็ดตับเต่าเบย
อ๋อ พี่เอิญ ปีใดก็สิท่าจ้า อ๋อ เป็นบางพื้นที่ที่เขาห้าม แต่แถวบ้านเอื้อยบ่ห้ามจ้า เอื้อยอยู่
แม่นอยู่
ผมว่ามันเห็นในคอมเมนต์ของ YouTube อยู่นะ
เมื่อยขา นั่งคัตมาธิ
พี่จันมาแล้ว พี่จันมาแล้ว สวัสดีครับพี่จัน
สวัสดีค่ะ ตะแลตะเลนตะ เมื่อยขา หน้าเมือก
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งร้อยหกท่านครับผม
คือจังข่างแหมเครื่องนี่คือข่าง
สัญญาณเน็ตบ่ดีมั้งเพราะว่าฟ้าครึ้มเด้ ฝนตกทุกพื้นที่บ่ครับพี่น้อง ฝนตกทุกพื้นที่บ่รักษาสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
พี่แจนเพิ่งตื่น
พี่เอิญเดือนตุลาก็ออกอีกประมาณวันที่หกถึงสิบก็ออกจ้าแม่นครับผมก็คาดว่าประมาณนั้นคือกัน
หกถึงสิบแมน
เห็ดออกกลางเดือนประมาณกลางเดือน
กะ เกือบก่อนก่อนกลางเดือน
เขา เขาสากน้อยติ
เขาสากหน่อยก็อันนี้ช่วงออกพรรษา
กับ แม่นครับออกพรรษานี่สุดท้าย
คันคือเอาท่านกับท่านได้นั่นช่วงนั้นกำลังฮิตออกคักเลยนั่น
จักสิทันรึบ่ทันดอก เพราะสิว่าจั่งซั้นทุกป่าที่เห็ดออกก็ออกได้บ่เกินสาม สามมื้อ เห็ดเบิด
คนก็อันนี้เนาะ
คนหุ้ม <laughs> หุ้มทุกป่า
คนก็หุ่ม
พี่จันบอกว่าอยากไปหาแต่เวลาน้อยคักน้องบ่เป็นหยังครับพี่บ่เป็นหยังครับ
พี่พี่เดินทางกลับแล้วบ่ตอนนี้พี่จันอยู่ไสอยู่โคราชอยู่ไสกลับยังคุณพี่
แม่น ไซอิ๋วมิวสิก คุณยายเอามีดกรีดแนวยาวเลยก็ได้ปอกง่ายๆแม่นครับ
ลักษณะจังซี่
ผมก็อยากบอกเลาจั่งซั้นล่ะแต่ว่า
นี่จังซี่เนี่ยนะ
แต่ว่าเลาสั่นแม่น เออ มันสิปอกง่ายแล้วก็บ่ซั้นก็ปลายมีดงัดออกจั่งซี้มันก็แกะออกเป็นแผ่น
อืม เอาตามที่ถนัดแล้ว
คนเดียวคนเดียวสวัสดีครับกรุงเทพก็นั่งดูสาวเจ้ยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่อุไรลักษณ์
ให้ล่ะ
คุณแม่อุไรลักษณ์มาแล้ว
คือจังเครื่องนี่ซ่าซ่า
มันดีเลย์บ่
เออคอยเหยียดขาไปพอแห้งกับเครื่องนี่บ่ทันเหยียดอยู่
แสดงว่ามันดีเลย์มันดีเลย์บ่แม่น
สุภาพบ่น่ะสุภาพบ่เอออุ้ยลมมามาเดี๋ยวขวนสุภาพบ่
ห้าหกวิบ่ กะละมังบังอยู่
นะ <laughs> โอ้ยยืงนี่
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ คุณวรวุฒิสวัสดีค่ะ สาวเจ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ บี ที โฟน ทางสุพรรณบุรีฝนไม่ตกเลยค่ะ
อู้ย
อุ้ย
คือขากแท้
อีสานตอนใต้ตกครับ
สร้างว่าแท้
คุณจันสอนบ่ สื่อภาษาอังกฤษอ่านผิดต้องขอโทษขออภัยด้วยป๊าดหน่อไม้คือหลายคักแท้จ้า หลายครับหลาย อันนี้เอามาบ่หมดครับ
พี่พี่พี่จันนะ
บ่บ่แม่นบ่แม่น
บ่พี่จันรูปพลังผู้ชายบ่
บ่มีรูปโปรไฟล์
ติ
หลายอีหลีครับหน่อไม้ อันนี้พวกผมเอามาแบบว่า เอามาพอกินซื่อซื่อ
สาวเจ้ยมีกลอย มีกลอยขายบ่ ปาวีได้แจ้งไปแล้วแหละ
อุ้ย รัวๆเลยบัดนี้ มารัวๆเลย
เป็นพักเที่ยงเพิ่นกำลังนั่น
พี่เอิญถามว่าน้องอยู่จังหวัดใด สุรินทร์ครับ สุรินทร์ อำเภอสนมครับ ปีนี้น่าจะบ่บ่ได้หากอยครับ
แต่ก็สิได้หาหา
แต่
หาอาจสิได้แค่หามากิน
คันสิเอามาเอาเอามากินซื่อซื่อประมาณนั้น
บ่บ่หลายส่ำเก่าเท่าที่ไปเห็นนี่
มันหัวน้อย เพราะว่าเพิ่นก็หาหลายคือกันแหมครับ
อุ้ยเขาลุยกันยองกันบักคักเลย
คุณฉวีวรรณ สุพนัส สวัสดีสาวเจ้ยสวัสดีครับ
ไปที่นี่บาวิท แอวก็บ่ค่อยดีล่ะ
คุณณรินทร์ สวัสดีจ้าพี่เจ้ย บ่าววิทย์ หมานหน่อไม้เนาะจ้ามื้อนี้ หมานครับหมานหมานหน่อไม้หลายหลายน้องรินอยู่ร้อยเอ็ด
หัก หักเอามาบ่นี่ เอาแต่พ่อได้กินได้อยากเอารถมาเมื่อเฮือนมาปอกมา
โอ้อุ อุบลก็ตก อุบลก็ตก
พักผ่อนค่ะ
ดูแลสุขภาพนำเด้อพี่ ฝนตกดู๋ พี่จันว่าชงกินซุมื้อเด้อน้องยา
อ๋อ ตอนแรกว่าอยากสิผากเลย กินอมทั้งเม็ดรับหูรับตากินบ่เป็น <laughs> พี่จันฝากวิตามินซีมาให้ <laughs>
ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่ วิตามินซี
เยอรมัน
เยอรมันเพิ่นก็สิเป็นก้อนใหญ่ๆประมาณส่ำเหรียญห้าสมัยแต่กี้แหม
เราเจอเอาไปอมเลย
สาวเจ้ยก็หม่มกับเลย
วันที่นี่น้องพ่น
ผมก็เลยบอกว่ามันบ่แม่นซั้นดอกเขาเอาใส่ผสมน้ำ
น้องพ่นก็ฝากไอ้อะโวคาโดมาให้เนาะก็เออก็นึกว่าแต่ของสมก็นึกว่าแต่ของสมกินบ่เป็นคือกันตอนแรกนั่นอะโวคาโดแต่กี้เคยกินอีหยังกีวีเพิ่นว่านะเข้าใจผิด
เออแม่น อืม
เออ เห็นบาวีตักกินเท่านั้นแล้ว
อยู่สุรินทร์เว้าเขมรได้บ่
ขมิ้นขมิ้น
บ้านหัวนานี่เว้าบ่ได้พี่น้อง บ้านของสาวเจ้ยได้
เว้าลาวเว้าลาวคือลูกแพรไหมไทย
เว้า เว้าลาวแบบกินกินไปไปซื่อซื่อครับ แต่ว่าเว้าเขมรบ่ได้ เว้า เว้าส่วยบ่ได้ แต่ว่าฟังออกเป็นบาง เป็นบางคำแบบว่าจับใจความพอรู้เรื่องจั่งซี้น่ะ
โฮบาย
คุณ อือผมอ่านบ่ออกเลยครับ
แซมไซบางปะโอนจังซี่
สวัสดีลูกเจ้ย นายวิทย์ ไม่ได้ทักมานานแต่ก็ดู
สวัสดีค่ะ
และชื่นชมมาตลอด ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับคุณแม่ ขอบคุณมาก ๆ ครับ เอามาอัดใส่โหลไว้กินนานนานก็ได้ครับ
อันใดหน่อไม้นี่นะ
แม่น
กะเฮ็ดหน่อไม้ดอง
คาดว่า เฮ็ดหน่อไม้ถุงแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้หลายอยู่ครับ
อยากเฮ็ดอันคือประเทศจีนแหมเพิ่นเฮ็ดอีหยังก่อนหน่อไม้แล้วก็เอามาใส่บักพริกแล้วก็
อันนั้นคล้ายคล้ายแบบผักกาดดองกระป๋องดองหวานแหม
นะ
ครับ
เขาเฮ็ด
อันเดียวกันเป๊ะ เพียงแค่ว่าเขาปรุงรสใส่บัก ใส่ตอนพริกสดอิหยังมาประมาณนี้
เออ
แม่นนั่นแหละ
เฮ็ดแล้วก็เขาก็ขีบกินกับเขาเลยเขาก็กัด
ดองหวาน ก็ดองหวาน
นี่นี่นี่
เขาอาจ เขาอาจสิต้ม ต้มให้มันสุกแล้วเขาเอามาแช่น้ำดองหวาน
นี่
คือ
เนี่ย
คือกันกับผักกาดดองนั่นแหละ
อืม
อันเดียวกัน แม่นน้องบนแซ่บอีหลีเข้ากันแรง แม่นแท้แม่นได้มาสดสดจั่งซี้ติสุดยอดเลย พี่จันสอน มื้อนี้บ่ได้ไปหาครับ มื้อ มื้อนี้เข้าป่าหาหน่อไม้ครับ แต่ว่าเข้าป่าหาเห็ดแล้วสามป่า บ่ได้เห็ดพอดอกก็เลยแว่เข้าหน่อไม้เลยครับ
ไปหาหน่อไม้ ไปก็เห็นยาย
คือได้ไลฟ์สดตอนนี้ เมืองอิหยัง เมืองเที่ยงสี่สิบห้านาทีแม่นบ่ เมืองไทยบ่ ตอนนี้เที่ยงครับ
เมื่อ
แม่นแม่นแม่น
เที่ยงนี่แหละตอนเที่ยง
แม่นครับ ไทยตอนนี้เที่ยง เที่ยงนิดนิด
เที่ยงห้าสิบสาม
แม่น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 
บอบอนิดแล้วสิบายแล้ว กะไล่สด ว่า ผู้เพิ่นขานบุญมาทำโรงทานนำนะคะ แล้วก็ ขานซื้อเพิ่น แล้วก็ ลองไลฟ์สด YouTube เดี๋ยวนี้เพิ่นให้ไลฟ์สดแบบไล่ตั้งเพิ่นบ่ให้ไลฟ์สดนะไล่นอนคือแต่เก่าเพิ่นบังคับเลยนะเพิ่นให้ไลฟ์สดแบบนี้
อืม นี่
คล้ายๆ
นี่พี่สุตีโอนแล้วน้องพะนะ สุธี สุธีน้องทรายพุทธคุณ
ยัง อ๋อสามร้อยบ่
คุณบุญธง บุญทอง
สามร้อยแม่นบ่
สุโพ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ
เพิ่นส่งรูปมาแล้ว
สวัสดีจ้าสาวเจ้ยบ่าววิทย์แกง แกงสดเที่ยงฮ้อนๆจ้าหน่อไม้แซ่บอีหลีครับคันแกงสดๆนี่
สาม
บุญวันไหนน้องพี่จันถาม วันที่สิบห้าครับเดือนนี้ครับ
วันที่สิบห้าค่ะ
วันที่สิบห้า ตุลาคมหกหกครับ
คือคือมีซื้อหนูนิ้ง ที่เพิ่นโอนมาเพิ่นเพิ่นซื้อหยัง แต่ว่าในนี้เพิ่นเป็น นางน้องสายพุทธพุทธคุณ
แม่น
ใส่ชื่อนั่นบ่
แม่น
แต่ว่าก็ชื่อในไลน์เพิ่น หนูนิ้ง
แต่ว่าตามจริงอยากได้ชื่อจริง นามสกุลจริงนั่นแหละเพราะว่ายามอ่าน
แม่น
จั่ง จั่งเป๊ะนะ
เพราะว่าสิอ่านออกชื่ออีกเทื่อหนึ่ง มื้อพูนพู้นแหละ
หนูต้องหามื้อไปหาพี่เจ้ยกับพี่วิทย์ให้ได้ รักที่สุด มาได้ทุกมื้อเลยน้องบน คันลางานได้ <laughs>
<laughs> อืม
มันก็เป็นทางผ่านกลับบ้านแม่นบ่ น้องบนอยู่อำเภอใดฮึ
เพราะช่วงเช้าเฮาสิบ่ค่อยอยู่เรือน
คุณเสาวลักษณ์ ความสุขแบบบ้านๆแม่นครับ ความสุขแบบบ้านๆอีหลี เบิ่งสาวเจ้ยก็คิดฮอดบ้าน สู้ๆครับผม คุณฉวีวรรณ กรุงเทพฝนตกแทบทุกวันเลยตอนนี้
ตำแล้วยังพ่อใหญ่สมบักหุ่งนั่น เอามาซีมน้ำแหน่
คุณสมบูรณ์ กริยาดี น้องเจ้ยเฮ็ดบุญมื้อใดล่ะ พี่อยากเฮ็ดนำอยู่ แต่ตอนนี้
วันที่สิบห้าตุลาค่ะ
แต่ตอนนี้น้องชายก็ตัดปอดซี่โครงอยู่ กินเหล้าหลาย
อุ้ยบ่เป็นหยังเด้อค่ะคันบ่เป็นดอก
บ่เป็นหยังครับพี่ บ่ บ่ อุ๊ย พี่หนิง
สิ
พี่หนิง
โอเค
แม่นแม่นแม่นเลาคอมเมนต์มาอยู่ว่ายากยากนำน้องชายเลาอยู่
อืม
บ่เป็นหยังครับพี่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดชอุดมเดชอุดมบ้านเดียวกันกับพี่ลานบ่แม่นติ
อยากอยู่
พี่ลานสาวนงอยู่เดชแม่นตั่ว น้องทรายพุทธคุณชื่อจริงจ้า
อ๋อ
เขียนไว้เลย
เอาซื้อเอาซื้อนั่นเลยบ่บ่เห็นอยู่เห็นอยู่
เออ
อยู่นำสลิปอยู่
เออ นั่นแหละ
อืม
สวัสดีหนึ่งร้อยสิบแปดท่านครับผม
น้องสาว
เกิดข้อผิดพลาดแล้วเฮ้ย
ฮะ
เกิดข้อผิดพลาดแล้ว
นี่มันสิให้มันสิบังคับ
ยี่สิบห้านาที
คันมันตัดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเพราะว่า YouTube ออกกฎมาใหม่ลองไอ้ไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วก็อ่านชื่อผู้เพิ่นร่วมบริจาคที่สิมาทำบุญโรงทานกับสาวเจ้ยแล้วก็สาวเจ้ยก็มาซอยกันปอกหน่อไม้เดี๋ยวนี้ก็เลยลองไลฟ์สดเบิ่งใหม่ค่ะ YouTube ให้ไลฟ์สดเป็นแนวตั้งบ่ให้ไลฟ์สดเป็นแนวนอนอีกคือเก่าก็เลยลองไลฟ์สดเบิ่งคันแม่นหายไปจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะลาไปก่อนไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะสำหรับไลฟ์สดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดไว้สั่งนะ
มาเมืองติกดตัวใด
ไปไปแบบคือเก่าไปแบบคือเก่า
ไปแบบคือเก่าแบบใดมันบ่ขึ้นให้แบบคือเก่ามาเมืองติล่ะ
โอ้โหโทรศัพท์กระโดดนั่นมันหายแล้ว
มาเด้อ